สวัสดีตอนเช้าครับ Good morning ครับ เช้านี้ก็วันที่ 25 วันพฤหัสที่ 25 มีนาคม 2564 ครับ อากาศสบายๆ ที่เกาะสมุย อ่าวบางปอครับ อ่าวบางปอนี่เป็นอ่าวหนึ่งที่เรารู้กันดีว่า จะมีอาหารทะเลที่ถูกนะครับ ที่ถูกแล้วก็จะหากินได้ง่ายๆ ก็มีเช่นครัวบางปอ ครัวตาโข หรือมีข้าวมันไก่สิริโภชนาที่เขาอ้างอร่อยนะครับ มีหนมจีนนะครับ ก็เยอะแยะ ตอนนี้ครับ อากาศที่เกาะสมุยดีมากครับวันนี้หลังจากฝนตกลงมาเมื่อคืน วันนี้ก็ฟ้าสวย น้ำทะเลก็ใสนะครับ ฟังเสียงคลื่นนะครับ นี่ก็คืออาชีพหนึ่งของชาวสมุยนะครับ ก็คือเป็นเรือที่อยู่เรียงรายกันอยู่ตรงเนี้ย เป็นเรือไดปลาหมึกครับ ปลาหมึกไข่ ปลาหมึกกล้วยนะครับ ช่วงนี้หน้าปลาหมึกเยอะนะครับ เกาะสมุยอาหารทะเลก็จะสดขึ้น จากการที่เรานักท่องเที่ยวหายไป เราก็มีอาชีพเสริมเข้ามาพวกตัวลงทะเลนะครับ ชาวสมุยก็ประหยัดขึ้น แต่เกาะสมุยยังพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะเป็นพื้นที่สีเขียวอยู่ตลอดเวลา ชาวเกาะสมุยยินดีต้อนรับนะครับ ฟังเสียงคลื่นนะครับ ดูคลื่นสวยงามมาก ชาวเกาะสมุยยินดีต้อนรับนะครับ Welcome to เกาะสมุย Welcome to area บางปอ Beach ครับ